อมตัวหนีสักนิดเลยอ่ะเราก็โดนลุมด้วยนะ พอแบบมาแบบโอเคมึงแบบ คือไปแม่งกันเท่านั้นไหนข้ามเหมือนเดิม ปองละตรงเนี้ยปอง โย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 
ไหวเลยถ้าอันนี้ไหวเลยไหวเลย คนเท่ากันเลยเนี้ย
โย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  โยเล่นได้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 ลง
คนเท่ากันเลยเนี้ย
อย่ามาห้ากันมาในนี้มันอายเขา
รถด้วย
ล็อกกันลุง
มีระเบิดบ้านรถไปจอดใกล้ๆก็ได้นะถ้าจะเล่นในบ้านมันอ่ะรอทุกคนมาบอกว่ามันอยู่เรียกมา
ในบ้านมีดเสียเปรียบด้วยกูบอกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันก่อนลุง เพิ่มความ
ไปเอารถไปจอดใกล้ๆจะได้อุ้มได้สะดวกไป เร็ว มีระเบิดปะมีระเบิดปะ
มี
ลองชนกันเองลองชนกันเอง
ไประเบิดดิไประเบิดดิ ไประเบิดเร็วก่อนที่มันจะมากันเยอะเร็ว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 
มาแล้ว
ไม่ลดไม่ลด
ชุบเพื่อนด้วยนะ
แต่ก่อนบ้านมาเนี่ยเปลี่ยนจากนครบ้านอ่ะ
ชุบเพื่อนด้วยนะเว้ยเพื่อน
นั่นเลยเพื่อน
ถ้าเพื่อนล้มตายตีน
สู้เท่าที่ไหว
เพื่อน
หมอเทวดาเร็วโกโก้มาแล้ว
ใช่เราต้องช่วยกัน พี่ชุบทุกรอบอ่ะ
มาแล้วเพื่อนมาตามหลัง
สามแล้วพี่ชั้นสามแล้ว น่าอยู่
น้องครับน้องเลขอะไรอ่ะ
ตำรวจกำลังจะมา
ปืนไม่ต้องเล่นเยอะก็ได้ปืนมันมียากันเทเซอร์กัน
ตำรวจกำลังจะมานะตำรวจกำลังจะมา
ว่าอยู่พี่
ใช่เมื่อกี้มัน
กินยาด้วย
รับแจ้งถึง
แจ้งตำรวจแล้วเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ยด้วยกลัวจังเลย
กลัวจังเลยไอ้เหี้ยแจ้งตำรวจไอ้สัตว์
ไว้พี่สกอตขี้ขาดจังเลยครับพี่
กินยา
ถ้ารู้ว่ากลัวก็ไม่ควรจะมาเล่นตั้งแต่แรกนะครับผมถ้าเป็นคนขี้กลัว
มาแล้ว
ไป
ไฮตื่นไอ้สัตว์มึงอยู่ไปที่ไอ้เหี้ยไอ้ไฮรถซิ่งไอ้ไฮรถซิ่งมาแล้วรถไอ้ไฮรถซิ่งมาแล้วปล่อยแม่งแล้วปล่อยแม่งตายปล่อยแม่งตายฟรีไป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 
เราต้องเล่นเราต้องเล่นเราต้องเล่นแล้วเฮ้ยเราต้องเล่นเราต้องเล่นเราต้องเล่น
แล้วตำรวจกำลังมาเล่นแล้ว
ต้องเล่นเราต้องเล่นเอาเลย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  ต้องเล่นเราต้องเล่น
ทำอะไรนอกบ้าน
ก็กว่า
ตายหนึ่งเอ้า
ถอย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 กูเตียงถอยถอยตีไป
พี่ถอยพี่ เราต้องเล่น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 
นะใจเย็นนะ
เฮ้ยมาตรงบันไดเยอะ
เฮ้ยเราเล่น
ตรงบันไดเยอะ
มาเยอะมาเล่นตรงบันไดหน่อยเฮ้ยเพื่อนชุบอยู่เพื่อนชุบอยู่
มาแล้ว
cover cover cover
พี่ตีระวัง
ตายหน่อยหน่อย
ตีไปตีไปตีไปให้เซิร์ฟเล่นก็ได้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 
อย่านัวอย่านัวค่อยเล่นค่อยเล่น
ให้เซิร์ฟเล่นก็ได้
เล่นชุบเพื่อนเล่น
ค่อยค่อยค่อยไหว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 
แจ็คออนแหละออนแหละ
ค่อยเล่นนะ
สวยเซิร์ฟ
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
สวยสวยสวยหลบสวย
อะไรอ่ะ
หลบสวย เปิด
ไอ้ขี้ไอ้ที่มันชุบเอามาดิสวย
สวย
บอสเอา
ชุบกูไอ้เหี้ย
สวย
ไอ้เหี้ย
ชุบไหมไอ้ฟูไอ้สัตว์ไม่รู้สิบเปียมึงอ่ะค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น
พี่โนเตือนพี่โนเตือนครับพี่
ตายไปดิเฮีย
ยืมมึงเจ๋งอ่ะยืมมึงเจ๋งอ่ะ
แม่งวับจัด
ไอ้จริงเด็กเขียวไม่ดีสัตว์ตายซะไอ้เฮีย
หัวมังกรแม่งดิ
เฮียอะไรไอ้สัตว์อ่ะพี่กูลำคุยเนี่ย
กูบักเหี้ยอะไรเนี่ยกระโดดมาข้างนอก
กำแพงพี่โน่หัวจุดกำแพง
โอ้เล่นกระจอกไอ้เหี้ยคนอย่างโง่ไอ้เหี้ยเล่นเยอะก็เปล่าไอ้สัตว์โง่เหมือนเดิมไอ้เหี้ยรับอีกเพิ่มมะรับเพิ่มอีกป่ะไอ้สัตว์รับ M1 ป่ะมึงอ่ะ
มากว่ะปากเหม็นไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ไปกูจะไปแจ็คต่อ
ผมเตือนพี่ชุบหน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ถอย
กูคนเดียวปะเนี่ยไอ้โก้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยตายพี่หน่อยตายพี่หน่อยโก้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 
รับจัดไอ้สัตว์กูชุบ JAK เอง
ออกไปเลยครับออกไปเลย JK ออกไปเลย JK ออกไปเลย
ผมต้องช่วยชีวิตตัวเองก่อนนะเขาปองร้ายผมมากคุณตำรวจ
อันนี้บ้านเขาไงครับคุณมาบุกบ้านเขานะ
ไปนี่ไงผมกำลังจะไปนี่ไง
ไอ้เหี้ย
ก็เหมือนก็มีดีแค่จำนวนปะวะเอา
ปัญญาอ่อนปะวะไอ้เหี้ย
ก็มีดีแค่จำนวนปะวะกูถามจริงเถอะ
วับวับวับจัด
หอเพื่อนไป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 หอเพื่อนหอเพื่อน
ไอ้บางทีเด้งดิ
หอเพื่อนไป
ไอ้เหี้ยมึงขอโทษ
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โนใจเย็นก่อนพี่เดี๋ยวเราเคลียร์เพื่อนเราก่อนพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่โนใจเย็นพี่
มาดิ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 
แม่เพื่อนเราติดคุกพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
มาดิมาดิมา
เหรอวะกูนึกว่าวัดไอ้สัตว์
กูอยากสวนด้วยไอ้เหี้ยกูไม่โง่
หัวนี่ไง เหี้ยอะไรพูด
จุบเพื่อนได้ปะครับจุบเพื่อนได้ปะ
ต้องซ้อมเยอะๆได้ดู
จุบเพื่อนได้ปะจุบเพื่อนได้ปะ
แจ้งไม่ออกโดนจับแล้วนะ
ลุกแล้วแจ้งบุกลุกให้หมดเลย
จุบเพื่อนได้ปะจุบเพื่อนได้ปะ
เขากดจริงเขากดจริงเขากดจริง
จุบเพื่อนได้ปะ
พี่ต้องออกแล้วนะครับไม่ออกจับแล้วนะ
มึงชุบดิเหี้ยมึงจะถามทำไมมึงชุบมึงก็ได้แล้วไอ้สัตว์
ออกเลยครับ
คนช่วยข้างบน
ออกเลยออกเลย
บ้านได้นะครับ
ออกเลยออกเลย
ชุบดิชุบดิชุบดิ
พี่เปปะ
ชุบดิไอ้เหี้ยชุบดิ
เอาเพื่อนเราออกดิเอาเพื่อนเราออกดิเอาเพื่อนเราออก
ไปแล้วนะคุณตำรวจแจ้งบุกรุกได้นะ
มึงชุบได้เว้ยมึงชุบได้เว้ย
จานมาชุบให้หน่อยมาชุบให้หน่อย
อย่าช่วยบอยนะ
มียาชุบปะชุบ
ไอ้บอยตื่นไอ้บอยตื่นปะวะ
ผมชุบไม่ได้ผมบัก
บอยชุบเพื่อนข้างบนที่บอย
ผมชุบเป็นคนเนี้ยผมชุบไม่ได้ว่ะ
ชุบไม่ได้นะชุบไม่ได้นะครับชุบไม่ได้นะ
งั้นก็ให้ห่อไปแล้วครับ
ห่อไม่ได้ครับคือเจ้าบ้านเขาแจ้งความมาแล้วในตรงเนี้ยยังไงก็ต้องเอากลับไปทำคดีครับ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โดนจับนะครับน้อง
แทงตำรวจนี่ไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรไม่ว่ากันไป
ไอพิงมึงเอาจริงดิมึงซื่อบื้ออะไรขนาดนั้นมึงแค่แบบเอาศพวิ่งออกไปข้างนอกไอ้เหี้ย
กลับแล้วเอ้าเขาอุ้ม
น้องเฮ้ยน้องทำไมทำเงี้ยน้องเฮ้ยน้องมึงทำงี้ได้วะน้องเอาดูนั่นตำรวจดูดิเอา
มึนจัดไอ้เหี้ยพิงมึนจัดไอ้สัตว์
น้องเหี้ยอะไรมึงน้องเหี้ยอะไรน้องเหี้ยอะไรฮะมึงพูดดิมึงน้องเหี้ยอะไรทำแบบนี้เหี้ยอะไรไร้สาระดิ โง่
อย่าอ่อนไอ้เหี้ย กูจะชุบเพื่อนกูก็ไม่ให้ชุบจะให้ห่อก็ไม่ให้ห่อ
มึงหุบปากไปเด็กเหี้ย
การเป็น SC บ้านและไอ้เหี้ย แข่งรถซิ่งเหี้ยมีปัญญาซื้อ
แล้วมือเหี้ยอะไรมึงเข้ามามึงก็ต้องนี่ก่อนเว้ย
อติผม
บอกให้หยุดก่อน ทำไมวะ
ชุบบักอะ
แล้วมึงได้ชุบใครอีกปะล่ะ
ยังไม่ได้ชุบเลยเดี๋ยวติเอาลุงไปชุบนะ ผมมี AD อยู่
จะตีแม่งให้ออกแก๊งเลยพวกเกียร์เนี่ยไอ้สัตว์ไปรับสภาพไอ้พวกไอ้เกียร์บอล
มึงโดนแทงตอนชุบเหรอ
อืม
อันนี้ศพลุงใช่ปะ
ใช่ใช่
ตอนแรกพี่เนื้อศพชักนมด่าแม่งซะ ตัวมันแปลกมากเลยเว้ยกูไม่ได้แบบพี่แบบไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะแบบคือไม่ได้ยืนนิ่งๆอ่ะกำลังตีอยู่อยู่ดีพี่โดนมันอนิเมะอ่ะ
มันบูทมาไงบูทมาไง
ไอ้เหี้ยไม่แต่พี่ไม่โดนแทงมันแทงเลยนะ
ใช่ใช่มันบูทมาไง
อนิเมะพี่ได้เลยอ่ะ ต้องเรียนรู้ทริคใหม่ละ มันเดี๋ยวพี่ชุบเองกิฟมา
กิฟมาอะไรกิฟศพอะไรวะ
ไม่ใช่กิฟ U A B C มาพี่ไม่มี เลข829ชุบหมดแล้ว ตำรวจมันงงอะไรวะ
เพื่อนผมตามมาเลยครับ
JK จันทร์อังคารพวกกู JK CTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK CTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA